สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องพระนิพพานนะครับผม ก่อนที่จะไปฟังเรื่องต่างๆที่ผมจะเล่าให้ฟังนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเล่ากันเลยก็แล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับผมเกี่ยวกับพระธรรมนะครับเกี่ยวกับปริยสงฆ์นะครับผมนะแต่วันนี้ที่ผมจะมาเล่าก็คือ พระพุทธเจ้ามีพุทธโอวาทครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพาน ท่านพูดไว้เช่นไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวก็มาติดตามฟังเลยนะครับ บทความคำพูดคำสั่งเสียสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าได้พูดไว้ก็คือ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนะครับ นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตนั่นเองนะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับทรงสั่งสอนนะครับพระภิกษุเหล่าภิกษุทั้งหลายภิกษุภิกษุณีนะครับและปุถุชนคนธรรมดาชาวบ้านทั่วไปนะครับ มนุษย์โลกนะครับ หรืออาจจะเป็นสรรพสัตว์ด้วยนะครับผม สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปธรรมดานะครับ ก็คือนะครับสังขารคนเราเนี่ยมีการเกิดมานะครับผม มีการเกิดมานะครับ แล้วก็เข้าสู่วัยรุ่นนะครับ เข้าสู่วัยชรานะครับ ในที่สุดนะฮะก็ตายนั่นเองนะครับผม ท่านทั้งหลายนะครับ จงทำความไม่ประมาทในหนึ่งพร้อมเถิด พระพุทธเจ้าพูดแบบนี้ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนั่นหมายถึงว่าพระพุทธเจ้านะครับ สอนให้เราทุกคนนะฮะไม่ประมาทนะครับ มีสติให้ถึงพร้อมนะครับ อยู่ทุกเมื่อนะครับ มีสติอยู่ทุกเมื่อตื่นรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกนะครับผมนะฮะให้คิดว่าความตายนะฮะคือลมหายใจเข้าออกทุกวินาทีนะครับผมนะครับ นี่ก็ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ นะครับพูดไว้ครั้งสุดท้ายนะครับเป็นพุทธโอวาทครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ ก่อนปรินิพพานนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมก็พูด ตามตำรานะครับผม วันนี้ก็ ก่อนที่จะลาจาก ช่องผมไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ใน สืบทอดนะครับ พระธรรมนะครับพระวาจาของพระพุทธเจ้าต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ